ถ้าใครเจอแบบนี้ถือว่าเครื่องทำงานเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตปิดเครื่องแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่โหมดคูลนะครับ จะเห็นว่าไฟตรงนี้แสดงนะครับ เป็นรูปเกล็ดหิมะนะครับ เป็นไฟสีขาว ตอนนี้เราเปิดโหมดคูลอยู่ ถ้าผมปิดเครื่องโดยทันทีนะครับ ปิดปั๊บ ตอนนี้ผมกดปิดละนะครับ แล้วก็ไฟสีแดงโชว์ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือ มันจะไม่ปิดทันทีนะครับ ในกรณีเราเปิดโหมดทำความเย็นหรือโหมดคูลนะครับ ตัวเครื่องนะจะไม่ปิดการทำงานทันทีนะครับ จะใช้เวลาประมาณครึ่ง นาทีนะครับ ถึงเกือบ1นาทีนะครับ ถึงจะปิดการทำงานนะครับ จังหวะนี้นะครับ บางทีเราเห็นเครื่องไม่หยุดนะครับ ก็ไปถอดปลั๊ก นี่นะครับ เดี๋ยวจะทดลองปรับ speed นะครับ ตอนนี้ speed อยู่ที่ระดับ 5 นะครับ เดี๋ยวผมจะกด speed ไปที่ระดับ 1 ก็คือกดเพิ่ม speed ไปนะครับ และก็จะมีลูกค้าบอกว่าได้ยินเสียงพัดลมเสียงอื้อนะครับ แล้วก็พัดลมไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ตอนนี้เราปรับโหมดนะครับ จากเร็วไปต่ำนะครับ พัดลมเนี่ยก็จะค่อยๆปรับรอบความเร็วนะครับ รอบครั้งแรกมันอาจจะได้ยินเสียงอื้อแบบนี้นะครับ แต่พอมันหมุนจนนิ่งสักพักหนึ่งเสียงอือมันก็เริ่มจะเบาลงนะครับ อาจจะไม่หายไปในทีเดียวนะครับ แต่จะเบาลง อันนี้คือเสียงการทำงานของพัดลมในระดับ1นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่ม speed นะครับ ระดับ2นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เรากดรีโมทเราก็จะได้ยินการตอบสนองที่เครื่องดังติ๊ดนะครับ อันนี้คือมันรับคำสั่งละนะครับ อันนี้คือระดับ2นะครับ แล้วปรับไประดับ3นะครับ แบบนี้นะครับ 4 แล้วก็5นะครับก็จะมีเสียงค่อนข้างดังนะครับ พอใช้นานๆไปนะครับเราก็อาจจะได้ยินเสียงพวกนี้นะครับ มันก็อาจจะมีการหลวมนะครับแล้วก็มีเสียงสะท้านอยู่ก็เป็นธรรมดาของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับพอโดนความร้อนความเย็นบ่อยๆนะครับ ก็จะเกิดการหดตัวนะครับ หรือว่าขยายตัวของพลาสติกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ในบางทีนะครับเขาบอกว่าจู่ๆพัดลม ตัวเครื่องมันก็จะตัดการทำงานไปอัตโนมัตินะครับ ก็คือไม่เย็นนะครับ หรือว่าหยุดการทำงานไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาทำงานใหม่นะครับ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุว่าเราเปิดโหมดคูลอยู่นะครับและน้ำที่เราเติมนะครับมันหมดนะครับ พอมันหมดเนี่ยระบบคูลจะตัดการทำงานนะครับกลับไปที่โหมดของพัดลมโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคครับคลิปอาจจะขาดช่วงไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราติดลูกค้านะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูใหม่นะครับ โอเค อันนี้เราเปิดเครื่องนะครับโดยที่ปิดโหมดคูลนะครับพัดลมก็จะทำงานทันทีนะครับ และถามว่านะครับในกรณีอยู่โหมดนี้นะครับก็คือโหมดพัดลมปกตินะครับไม่ได้เปิดโหมดคูลนะครับเวลาปิดเครื่องจะเป็นยังไงนะครับก็จะหยุดทันทีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะปิดนะครับ กดปิด นี่ครับ ตัวนี้คือหยุดการทำงานทันทีเลยสามารถถอดปลั๊กได้เลยนะครับ เพราะบางทีตัวผู้สูงอายุอาจจะสงสัยนะครับบางทีเรากดปิดแล้วก็ปิดเลยนะครับบางทีปิดแล้วเหมือนไม่ปิดนะครับเพราะอะไรก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับกรณีปิดแล้วเครื่องไม่หยุดการทำงานทันทีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดโหมดคูลอยู่นะครับ พอปิดแล้วนะครับ ระบบมันจะต้องทำตาม ระบบที่กำหนดมานะครับก็คือ ลดระดับนะครับ การหมุนนะครับหยุดการทำงานของปั๊มนะครับจนมันคงที่แล้วมันจะปิดตัวเองอัตโนมัตินะครับ สำคัญว่าตอนนั้นอย่าเพิ่งรีบถอดปลั๊กนะครับให้รอก่อนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการใช้งานของพัดลม HATARI AC Turbo 1 นะครับ